สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะนำเสนอเมนู เมนูอย่างง่ายง่ายสุดๆเลยนะคะ ลองทำตามกันนะคะอ่าก็คือกะเพราหมูสับค่ะง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออกก็กะเพราหมูสับไว้ก่อนนะคะเป็นกับข้าวที่แบบว่าติดบ้านเราใช่ไหมคะก็ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมสับนะคะอันนี้สับไว้แล้วนี่กระเทียมสับพริกนะคะพริกทุบแล้วก็หั่นซอยเนาะแล้วก็กะเพรากะเพราเก็บหลังบ้านนี่เองค่ะนิดนึงนะคะแล้วก็หมู หมูสับนะคะหมูสับนี้ไปซื้อจากร้านหมูมาเนาะสามขีดนะคะโอเคค่ะเรามาดู วิธีการผัดกะเพราอย่างง่ายง่ายๆแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะคะมาดูนะคะตั้งไฟเลยนะคะ นี่ค่อนข้าง อ่า นี่นะคะ ตั้งแก๊สนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่น้ำมันไปแล้วนะคะแล้วก็ รอน้ำมันร้อน เหมือนน้ำมันจะเยอะไป เอาออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะใส่น้ำมันประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อน อึ๊บ รอกระทะร้อนอ่ะเริ่มร้อนละมันจะมีความร้อนเอามือวางบนตรงนี้นะคะอย่างนี้นะคะความร้อนมันจะขึ้นมาแสดงว่ากระทะร้อนแล้วนะคะ เห็นไหมคะเริ่มร้อนแล้ว เอากระเทียม นะคะแล้วก็ พริก ลงไปผัดก่อนนะคะ ตามด้วยหมูสับเลย ตามด้วยหมูสับนะคะหมูสับนะใส่หมดเลยนะคะซื้อมามันแพ็คเล็กค่ะสามขีดเอง อย่างง่ายง่ายๆเลยค่ะ พริกกระเทียม พริกกระเทียมหมูสับเนาะ ใช้ไฟกลางนะคะไม่ต้องแรงมากนะ อ่าเมนูง่ายๆใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ความหอม มันเป็นกับข้าวไทยเนาะ ก็ต้องใส่น้ำปลานิดนึง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมกลมกล่อม นี่ค่ะ ซอสหอยนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน อ่ะ เสร็จแล้ว ถ้าสังเกต ถ้าทุกคนได้ติดตามการทำกับข้าวนะคะ จะไม่ค่อยได้ใส่ผงปรุงรส ซุปก้อนอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลเป็นตัวเพิ่มรสชาติแทนนะคะ ค่อยๆผัดไปนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ คนก่อนเนาะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงาม น่ารับประทาน ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ ความหอมของกะเพรา ราดกับข้าวสวยร้อนๆ เห็นไหมคะ หน้าตาใส่พริกซอยนิดนึงนะคะ แล้วก็พอเนื้อหมูใกล้สุกแล้ว ใส่กะเพราลงไป เดี๋ยวเราก็ชิมกัน รสชาติจะเป็นยังไง กะเพราหมูสับอย่างง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ ใส่ดอกกะเพราไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม อยากให้ได้กลิ่นจังเลยอ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มันก็จะมีความเผ็ดร้อนของพริกของใบกะเพรานะคะ ชิมน้ำมัน อืม โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ เป็นไงคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย อย่างง่ายๆ เดี๋ยวเราใส่จานกันนะคะ ใส่จานกันนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาของกะเพรา นะคะ ถ้าใคร ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เมนูง่ายๆ นะคะ ลองไปทำตามกันนะคะ เมนูง่ายๆเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะ เรากลับมาเจอกันนะคะ ดูว่าจะมีเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมลองไปทำตามกันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ